หลังจากที่นักแสดงหนุ่มหล่อเข้มปั้นจั่น ปรมะค่ะเลิกรากับแฟนสาวนางเอกชาวญี่ปุ่นไปตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็ยังไม่เห็นหนุ่มปั้นจั่นนั้นควงสาวคนไหนให้เห็นค่ะ จนมาล่าสุดหนุ่มปั้นจั่นค่ะได้โพสต์ภาพคู่สาวสวย พร้อมกับโมเมนต์ที่ทำเอาหลายคนตกใจค่ะ เพราะว่าภาพคู่ที่โพสต์นั้นนะคะ นอกจากจะ feel แฟนแล้ว ภาพที่ออกมาก็เหมือนภาพแต่งงานมากๆ ทั้งคู่แต่งตัวจัดเต็มสวยหล่อกันทั้งคู่เลยค่ะ งานนี้ก็เลยมีดารานะคะเข้ามาคอมเมนต์ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดีเจต้นหอมที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าหล่อมากค่ะคุณโพครายครีมเปรมสินีค่ะคอมเมนต์ว่าตกใจคิดว่าแต่งงาน และอีกหลายคนที่เข้ามาคอมเมนต์แซวนะคะเช่นแฟนสวยที่ฉุดเลยงุ้ยเปิดตัว แฟนสวยจัง Pre- wedding หรือเปล่าคะน่ารักมากๆค่ะ คนนี้คู่ชีวิตฟันธงหน้าเหมือนกัน รอเลิกเลย สวยหล่อค่ะน่ารักมากๆค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Inside ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Inside ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ